สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอชะอวดนะครับก็มาเจอร้านกาแฟชื่อว่าร้าน Drink All Day นะครับ ก็อยู่ติดถนนใหญ่ครับ ก็ร้านบรรยากาศสวยดีครับเดี๋ยวพาไปดู บรรยากาศในร้านดูครับ นี่ครับบรรยากาศด้านหน้าร้านครับ ก็มีที่นั่ง ข้างในก็มีสวนต้นไม้ มีต้นไม้ขายด้วย นี่ครับ เดี๋ยวเข้ามาในร้านดู นี่ก็มีที่สแกนอุณหภูมิ นี่ครับ อ๋อ อันนี้มีพวกเมนูอะไรบ้างครับเนี่ย อ๋อเนี่ยดูเมนูหน่อยครับ อ๋อตอนนี้ นี่ครับเดี๋ยว คาปูชิโน่เย็นนะครับ นี่ครับร้านเปิดทุกวันไหมครับเนี่ย นี่ครับ ก็บรรยากาศด้านในก็ติดแอร์นะครับแต่ถ้าใครชอบแบบธรรมชาติก็นั่งด้านนอกได้ครับ อ๋อนี่ขายต้นไม้ด้วยครับเนี่ย
ค่ะด้านหลังขายต้นไม้
อ๋อนี่ครับ นี่บรรยากาศในร้าน ก็มีนั่งแบบสองแบบนะแบบติดแอร์กับข้างนอกนี่จะธรรมชาติหน่อย
ใช่ค่ะ
ถ้าใครชอบ นี่ครับ ด้านนอกก็มีที่นั่งเหมือนกันครับ อ๋อของเราก็เป็นกาแฟสดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะเป็นกาแฟ
กาแฟสดนี่ครับ ที่นั่งตรงนี้ก็น่ารักครับ
อยู่นี่ไหมอะ
นี่ครับ อ๋อมีขายปุ๋ยมีดินขายดินด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะขายดินปลูกต้นไม้
อืม อ๋อ พวกขนมเบเกอรี่อะไรมีด้วยไหมเนี่ย
มีค่ะ จะเป็นเค้ก
อ๋อจะเป็นเค้กนะ ก็จะเน้นขายเป็นเครื่องดื่มนะเครื่องดื่มนี่ครับ นี่เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงครับ
7:30ค่ะ
อ๋อเช้าเช้าเลยนะ7 โมงถึงประมาณกี่ทุ่มครับถึงเย็นไหม
ใช่ค่ะ หกโมงเย็น
อ๋อ6 โมงเย็นอืม
ค่ะ โมงเย็นค่ะ
พอดีเจอจากในเฟซสวยดี <laughs> มาชะอวดพอดีก็เลยแวะมา
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นี่
ค่ะมิ้ง ค่ะ
นี่ครับธรรมชาติ
ยูค่ะ ได้อ๋อได้ค่ะยิ่งอยู่ค่ะ กล้องเดียวเลยเอากล้องปีเมนเลย
นี่ครับตอนนี้ก็นั่งรอกาแฟอยู่ครับบรรยากาศดี
อ๋อ ได้ค่ะโอ้ค่ะ ได้ค่ะได้
อ๋อตรงที่ปลูกต้นไม้นี่ก็สวยดีนะเพราะเห็นลูกค้าถ่ายรูปกันด้วยเมื่อกี้
ค่ะ
นี่ครับด้านนอก อันนี้ก็คือเป็นร้านของน้องเองเลยไหม
ค่ะ
อ๋อเปิดเองก็คือชอบขายกาแฟชอบเครื่องดื่มด้วย
ชอบกาแฟค่ะ
อ๋อครับ
ชอบกาแฟ
ก็ถ่ายบรรยากาศชมไปเรื่อยๆนี่ครับ
เอาเลยค่ะ ด้านหลังก็
เดี๋ยวดื่มเสร็จก็เดี๋ยวไป
ได้ ค่ะ
ดูต้นไม้หน่อย
ค่ะ ด้านหลัง ได้
แต่ถ้าตอนเที่ยงเที่ยงนี้นั่งข้างในสบายกว่านะ
ค่ะ
ด้านนอกอาจจะ ร้อนนิดนึง
ด้านนอกจะร้อนนิดนึง
ตรงนี้ก็แยกแถวไหนของชะอวดครับเนี่ย
เออชะอวดฝั่งตกค่ะ
อ๋อฝั่งตก
ใช่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นชะอวดฝั่งตก
อ๋ออยู่ตรงข้ามร้านเลยเนี่ยณชะอวดขายอาหารสัตว์หรือเปล่าแมวหมา
ค่ะเป็นคลินิกสัตว์ค่ะ
อ๋อเป็นคลินิก
ใช่ค่ะฝั่งนี้เป็นคลินิกสัตว์
อ๋อ จะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะ
ใช่ค่ะจะอยู่ติดกับโรงอิฐทุ่งเมืองอิฐ
อ๋อ
เป็นโรงอิฐแดง
อ๋อครับ
ฝั่งเนี้ยค่ะ ที่นี่จะทำ เองไม่ได้จ้างเด็ก
อ๋อทำเองหมด
ใช่ค่ะทำเอง
อืมอ๋อดีแล้วครับจะได้ดูแลเองด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบ
อ๋อแม่ค้านี่ดื่มกาแฟด้วยไหมหรือดื่มอย่างอื่น
กาแฟ
อ๋อวันละกี่แก้วเนี่ย่
ใช วันละแก้ววันละแก้วค่ะเพราะว่าชอบกาแฟ
อ๋อ ของพี่วันละสอง
<laughs> วันละแก้ว
เพราะถ้าไม่ดื่มวันไหนจะปวดหัวนะ
ใช่ใช่ค่ะ
มันจะซึมซึมง่วงๆนี่ครับแวะมาได้เปิดทุกวันใช่ไหมครับ เปิดมาถึงปียังเนี่ย
เออยังไม่เปิดร้านกาแฟตรงนี้ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ
อ๋อร้านเปิดใหม่แล้วกันนะถ้าไม่ถึงเดือนนี่ถือว่าเป็นร้านใหม่อยู่
ใช่ใช่ เพราะว่าขายดินอ่ะ2-3 เดือนแล้วค่ะ
อ๋อ
จะขายดินปลูกต้นไม้ก่อน จะเป็นดินตา
นี่ครับ เขาเรียกอะไรนะคาปูชิโน่น่าทานครับ
ค่ะ เป็นคาปูชิโน่
อันนี้ก็คือเราฝึกทำเองว่าไปเรียน
เรียนค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ เน้นตัวที่เราชอบเอา
อาจจะมาแต่งเพิ่มเติมสไตล์เรานะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ครับ ได้มาแล้ว เดี๋ยว
โอเค
เขาเรียกคาปูชิโน่เย็น
โอเคค่ะ
ครับ คาปูชิโน่เย็น นี่ครับได้มาแล้วคาปูชิโน่เย็นก็สามารถนั่งข้างนอกก็ได้นะครับข้างนอกจะไม่มีแอร์ นี่ครับได้มาเรียบร้อยแล้ว ก็คือกาแฟนี่เราขายกาแฟสดอย่างเดียวนะ
ค่ะกาแฟสดอย่างเดียว
อ๋อ มันจะเข้มข้นกว่าสำเร็จรูปนะจากที่ชิมดูกาแฟสดมันจะหอมด้วย
ใช่ค่ะ จะเป็นบดกาแฟ
บรรยากาศ ข้างในร้าน ได้ครับ ใช่ เดี๋ยวให้น้องพาดูสวนข้างหลังหน่อย
ได้ได้
นี่ครับ ก็คือเราจะปลูกต้นไม้ขายด้วยนะ นี่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นต้นไม้
ก็เป็นสามารถเป็นมุมถ่ายรูปได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะจะเป็นมุม
อ๋อมีที่นั่งด้วยเนี่ย
ค่ะมุมนี้จะเป็นด้านหลังเป็นที่นั่ง
อ๋อ มุมธรรมชาติแล้วกันนะ
ค่ะ
นี่อันนี้ต้นไม้นี่ก็คือขายหมดเลยไหม
ค่ะขายหมดจะเป็นพวกอะโลคาเซียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
กาบฟาโล
อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
ผู้ฉลุค่ะ
อ๋อว่ามีหลายชนิดนะ
ค่ะ
นี่ครับ เพราะตรงนู้นด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อจะเป็นของเราหมด นี่ครับ อ๋อลูกค้าก็มาเดินชมอะไรได้เลยนะ
ใช่ค่ะ จะให้ลูกค้ามาเดินชม
หรือจะซื้อต้นไม้ก็ได้หรือมานั่ง
จะเป็นที่นั่งจิบกาแฟค่ะ
จิบกาแฟ อ๋อนี่ครับ
ร้านมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เลย
อ๋อก็ถือว่าสวยนะ อนาคตอาจจะเพิ่มพวกอาหารด้วยไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับ
จะเป็นพวกบอนอะไรพวกเทียฮาโลอะไรเงี้ยค่ะ
อืมตอนเย็นๆเช้าๆหน้านั่งมาตรงนี้ธรรมชาติ
ค่ะตอนเช้าหน้านั่ง
นี่ครับสวยงาม ก็สุดท้ายให้เอ้ยสุดท้ายได้แม่ค้าฝากร้านหน่อยเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ
ตั้งแต่7:30
7:30ถึง6 โมงนะคะถ้าว่าแวะผ่านทางชะอวดก็แวะมาเที่ยวได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ